Make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ShiramiX Channel ครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครชื่อว่า โกเท็น MUI ครับ ก็ตัวละครนี้ผมเป็นจากเรื่อง Dragon Ball Super นะฮะหรือก็คือ Dragon Ball Z หรือก็คือ Dragon Ball จบฮะ ถ้าจะนับจริงๆแล้วถ้าจะนับจากตัวละครของโกเท็นเนี่ยมันอยู่ที่ Dragon Ball Z นะครับผมภาคจอมมารบูนะครับแล้วก็ ในร่างของ MUI เนี่ย หรือพลังของ MUI เนี่ยมันอยู่ในภาคของซูเปอร์นั่นเองนะครับ ผมก็จะเขียนไว้ก็คือเป็น Dragon Ball Z ละกันนะครับเพราะว่า หรือว่าเขียนเป็น Dragon Ball Super อะไรบ้าง หรือเขียนแค่ Dragon Ball เฉยๆอ่ะเอาง่ายคือผมจะเขียนว่าเป็น Dragon Ball Super แล้วกันนะครับของชื่อคลิปนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังของตัวละครนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับแล้วก็คะแนนของตัวละครนี้ จะเท่าไหร่ เรามารับชมกันเลยครับ เดินซ้ายเดินขวาก็เป็นการเดินปกติเลยนะฮะเป็นการลอยนั่นแหละนะฮะแต่ว่าในเกมคือเดินนะฮะโอเคตามนั้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับ กระโดดก็กระโดดได้โอ้โห1 2 3 4โอ้4ครั้งนะท่านผู้ชม super jump ได้ไหมได้นะครับผมกระโดดได้4ครั้งแล้วก็ super jump ได้โอ้โห my god โคตรสูงอะบอกเลยอ่ะต่อไปครับจะเป็นการวิ่งนะครับผมก็กดตัว D 2ครั้งนะครับก็จะเป็นการวิ่งแบบนี้เลยครับโอ้โหโคตรไว การถอยหลังก็เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นการแบบวิ่งแบบนี้เลยนะครับวิ่งถอยหลังนะ หันหน้าไปข้างหลังอ่ะ หันหน้าไปด้านหลังแล้วก็ วิ่งไปด้านหลังนั่นเองนะครับ เหมือนกันนะครับผมโอเค เรามาดูท่าชาร์จกันก่อนฮะท่าชาร์จก็จะเป็นแบบนี้เลยครับตัว P ฮะปึ๊บ นี่คือท่าชาร์จของโกเทนในร่าง MUI นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการโจมตี combo ครับผมกดตัว J ครับผม combo ที่1ครับ นี่ครับนี่คือ MUI ของโกเทนนะครับนี่เลยเจ็ดเค เอาตามจริงก็คือในอนิเมะเนี่ยมันไม่มีนะครับผมแล้วก็เอาก็คือในเนื้อเรื่องหลักหรือว่าในเนื้อเรื่อง ทุกเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่มีนะฮะอันนี้คือมัน ทำมาให้แบบให้เล่นเฉยๆนะครับผมประมาณนั้นเลย นะฮะตามนั้นเลยครับ โอเคเอาแบบมาให้เล่นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ combo ที่2ครับผมตัว K ครับผม นี่ครับปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บนี่ครับ นี่คือพลังของโกเทนนะครับผมโอ้โหอย่างเท่ ชัดๆๆๆโอเคครับประมาณนี้ต่อไปตัว L ครับผมก็จะเป็นการโจมตีแบบ โจมตีด้วยการใช้แบบพลังอัดอากาศนะครับผมนี่เลย อ้าวตายจ้อย เอาใหม่ โอเค นี่ครับผม ก็เป็นการใช้ การโจมตีด้วย การ อัดอากาศของลมนะครับผมประมาณนั้น โอ้ยเชี่ย ต่อไปเป็นการกระโดดแล้วก็โจมตีครับกระโดดแล้วก็เจครับผมเป็นการโจมตีศัตรูด้วยการใช้ อะไรเนี่ย <laughs> ว้าไปหาศัตรูแล้วก็โจมตีด้วยหมัดนะครับผมนี่เลยโอ้ไม่ใช่หมัดเป็นการเตะนะผู้ชม นี่ไงเป็นการเตะนะครับนี่เนี่ย นี่ครับประมาณนี้เลยต่อไปเป็นการกระโดดแล้วก็ขี่ครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้เป็นการใช้ขาเตะเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าอันนี้จะแบบอยู่สูงหน่อยนะครับประมาณนั้นต่อไปจะเป็นการกดกระโดดแล้วก็ L ครับจะเป็นการโจมตีแบบเมื่อกี้เลยนะ <laughs> แม่งมันรู้สึกรุนแรงมากเลยอะดูดิ อย่างเท่อะ นี่แหละครับคือโกเทนร่าง MUI ครับผมท่านผู้ชม ตุ้ม โอเคครับผมประมาณนี้ต่อไปเป็นการกดใช้การโจมตี combo นะผมกด SD แล้วก็ J ครับไป ปั๊บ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 เป็นการกดใช้การโจมตีกดอากาศ กดอัดอากาศของ โกคูเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โกเทนที่ใช้การโจมตีครับนี่เลย ปั๊บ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  ผมชอบอ่ะแม่งมัน ทำให้แบบมีโกเทนที่แบบพลังแบบแข็งแกร่ง <laughs> แล้วทรงผมมันเหมือนกันด้วยนะ อยากรู้จริงๆว่าถ้าโตมาเนี่ยโกเทนมันจะเป็นยังไงวะ มันจะมีพลังอะไรวะเฮียอยากรู้จริงๆอ่ะ <laughs> ในปัจจุบันตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมก็เริ่มโตแล้วแหละนะครับประมาณนั้น ก็ต่อไปครับผม skill SA แล้วก็ J ครับไป เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อือหืออือหืออือหือเฮ้ย อือหือโอ้ my god โคตรแรงครับท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหแม่งนานมาก บอกเลยเอาจริงๆนะท่านี้ คิดว่าน่าจะแบบครึ่งหลอดแน่นอนอะ1,000,000%นะบอกเลย จริง อ่ะต่อไปผม SD แล้วก็ K ครับไป ฮึบ เชื่อปั๊บนี่ครับผมแล้วก็ใช้พลังสีขาวครับผมเป็นบอลเกงกิ เป็นพลังของบอลเกงกิหรือเปล่าไม่จัก <laughs> แต่ว่าเป็นพลังของ MUI ครับผมตามนั้นฮะ อ่ะ ก็ในพวก skill เนี่ยมันจะเหมือนกับโกคู MUI นะเพราะว่ามันก็คือมันถอดแบบมาจากโกคูนั่นแหละ นะครับ อ่ะต่อไปผม SA แล้วก็ K ครับไป เอาละเป็นการใช้โจมตีแบบนี้ครับผมใช้พลังครับผมแล้วก็มันจะเป็นพลังขึ้นเต่านะแต่ว่าเป็นปล่อยมาจากมือนะฮะเป็นพลังคิบาร์นั่นแหละ ประมาณนั้น นี่ครับฟึบแล้วก็แบบนี้เลยครับจับไว้แล้วก็บุ้มประมาณนี้โอ้โหโจมตีเพิ่มเติมด้วย แรงนะเอาจริงๆต่อไปครับผมเป็นการใช้ฮาเมฮาเมฮาครับผมกด SD แล้วก็ L ครับผมไปฮะฟุ่ม นี่ครับผมโอ้โหเชี่ยครึ่งหลอดเลยอ่ะโคตรแรงถ้าเรากดค้างล่ะกดค้างครับผมฮาเมฮาเมฮา ประมาณนี้ฮะ โอ้โหเอฟเฟกต์แม่งอย่างสวยอะเอาจริงๆผมชอบอะ ชอบมาก หาไม่หาไม่ห้า ประมาณนี้นะครับผมต่อไป S A แล้วก็ L ครับผมไป ปึ๊บนี่ครับผมอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเราได้นะผมก็คือ ศัตรูเนี่ยถ้าศัตรูโจมตีเราใช่ไหมมันก็จะทำการหลบให้นั่นเองนะครับผมนี่เลย เป็นพลังของ Ultra Instinct อ่ะสุดยอดสัญชาตญาณนั่นเองนะผู้ชมนะ นี่เลยนะครับประมาณนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับถ้ามัน buff หมดก็มันก็ไม่สามารถหลบได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะโกงเกินไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนี่เลย นี่มันก็จะหลบให้แบบนี้เลยนะครับผม ตามนี้นะครับผม ที่เห็นมัน mana มันลดนี่คือแบบ <laughs> ถ้า mana มันลดก็คือมันก็จะหลบเหมือนเดิมนะหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ให้มันหมดดิ อ๋อ ถ้า mana หมดก็จะหลบเหมือนเดิมนะฮะนอกจากว่ามันจะ buff หมดเท่านั้นนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจะว่า <laughs> เหมือนว่ามันเอา buff มันเอา bug มาด้วยอ่ะก็คือ แบบ มันน่าจะเอามาจากท่าที่แบบมาจากโกคูอ่ะ และแบบ ถ้าศัตรูมาโจมตีเราเนี่ย mana มันจะลดไปด้วยอ่ะ เสียดายนะครับผมมันมี bug ด้วยนะฮะถ้าเอาไปเล่นจริงๆก็คือแบบ มันก็ไม่ได้โกงอะไรหรอก แต่ว่า mana เราจะลดแล้วก็ไม่สามารถใช้ skill ที่มันแบบ สูตร skill อะไรแบบนี้ครับผมมันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ <laughs> ขอแค่หลบได้ก็พอแล้วก็โจมตีได้ก็คือแบบ very good แล้วชนะแล้วอันนี้สำนี้ก็โกงแล้วนะ ถ้ามันไม่ลดนี่คือแบบมันก็ยิ่งโคตรโกงเลยแหละ อ่ะต่อไปผมก็จะเป็นการกดตัว I นะครับมีอะไรไหมไม่มีอ่ะ S แล้วก็ I ครับตัว O ครับ S แล้วก็ O ครับ ต่อไปจะเป็นการกดใช้ skill พิเศษครับผมก็คือมันมีไหมเรามาดูกันครับ S แล้วก็ J ฮะ ไม่มีนะครับ S แล้วก็ K ครับไม่มีครับ S แล้วก็ L ครับ มีนะครับผมจะเป็นการกดใช้ skill เดี๋ยว <laughs> นี่มันเสียงโกคูนี่มาหรู เอาให้คือเสียงโกเทนแล้วก็โกฮังแล้วก็โกคูเนี่ยมันเสียงเหมือนกันนะฮะคนภาคเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าโทนเสียงมันเป็นโกคูนะครับ อ่ะก็จะเป็นท่าแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนกับโกคู MUI เลยนะครับผมนะนี่เลยปั๊มประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันท่าไม้ตายกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมกดท่าไม้ตายนะผมก็กดตัว U นั่นเองนะฮะกดไปครับปึ๊บ นี่ครับนี่คือท่าไม้ตายของโกเทนนี่เลยปึ๊บปึ๊บปั๊บชิงซึบ หรือ นี่คือภาคไทยครับ แล้วก็เทิมโอ้โหแล้วก็เสริมความยาวมากโอ้โห โอ้โหใหญ่มากอ้าวเฮียเกือบตายอ่ะบอกเลย สุดยอด เกือบตายได้อ่ะท่านผู้ชมเอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นก็ท่านผู้ชม ตามนี้ฮะ โอเค อ่ะ มันมีท่าอะไรไหมวะผมก็ลืมละ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อ่ะตามนี้นะผมนะ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวละครเนี่ยก็ บอกในคอมเมนต์ได้เลยแล้วผมจะไปพิมพ์บอกนะครับว่าคลิปจะมาเวลาประมาณเท่าไหร่นะฮะ นะครับตามนั้นเลยนะครับก็ สำหรับใครที่รอคลิปตัวละครที่ทุกคน อยากจะให้ผมรีวิวอ่ะก็ รอได้เลยนะครับผมนะก็กำลังจะดำเนินการนะครับผมโอเค <laughs> ลืมบอกคะแนนโอเคอ่ะคะแนนของตัวละครนี้ผมเอฟเฟกผมให้ไปเลยนะครับผม10คะแนนไปเลยฮะ gameplay ผมให้ไปเลยครับ 9.5 คะแนนครับผมต่อไปจะเป็น sprite ตัวละครครับผมให้ไปเลยนะครับก็มันก็รู้สึกแบบ มันก็รู้สึกได้แหละมันก็ให้ไปเลย 9.5 แล้วกันนะฮะคะแนนสรุปของตัวละครนี้ก็อยู่ที่ 9 คะแนนนั่นเองครับผมเพราะว่ามันเป็นการก๊อปของพลังโกคูเอามานั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบมันไม่ได้สร้างอะไรมากมายนะผมมันสร้างแค่ sprite เพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ ท่าพวกท่าอะไรเนี่ยก็ เอามาจากโกคูเท่านั้นนะฮะก็คือให้ไปเลยครับ9คะแนนนั่นเองฮะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมมันจะได้แจ้งเตือนนะฮะทุกคนในการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
男がわめくな。見苦しい。
I'm not gonna lose!
Round one. Fight!
Charge!
覚悟はいいな。さあ、かかってこい。
KO.
<laughs> Right.
Round two. Fight!
Charge! Charge! <laughs> Right. I'm not gonna lose.
Round one. Fight!
まずい。
流水線。
どうした？
Charge! Here goes!
千御剣竜王天かける竜のひらめき。覚悟はいいな。どうした？覚悟はいいな。
まずい。
竜追戦。痛いか。行くぞ。痛いか。竜走戦。竜追戦。
Now I'm gonna fight for real! Yeah! Here goes! <laughs> Right!
Round two. Fight!
Charge!
今、渦流戦。竜走戦。
行くぞ。
痛いか。
まずい。
竜追戦。痛いか。竜走戦。
走れ。受けて
竜追戦。
覚悟はいいな。
竜追戦。
どうした。まずい。
千御剣竜王天かける竜のひらめき。
どうした。どうした。
KO.
Right.